รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ใส่ใจตัวเองอีกนิดเพื่อชีวิตที่เป็นสุขใจ อโรคยาปรมาลาภาถึงมีปัญหาก็แก้ไขได้ เพียงคุณศึกษา จากภูมิปัญญามากมาย คุณเองก็ทำได้ ดูแลรักษาโรคภัย จะหายคลายลืมป่วย จะหายคลายลืมป่วย
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะมาพบกับตุลลตเลศสุรการโกศลนะคะกับรายการลืมป่วยเช่นเคยค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะตุลพาคุณผู้ชมนะคะมาเดินเที่ยวชมค่ะ ที่ตลาดคลองพดุงกรุงเกษมนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยที่นี่เขามีการจัดงานค่ะ แต่ว่าในวันนี้นะคะตุลไม่ได้จะพาคุณผู้ชมนะคะ มาเดินเล่นชมงานเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ แต่ว่าจะพาคุณผู้ชมค่ะมาทำความรู้จักกับโรคโรคหนึ่งนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าโอ้โห เป็นแล้วเนี่ยนะคะ ก็สร้างความรำคาญใจให้กับผู้ที่เป็นเองอยู่แล้วนะคะ แถมยังหนักใจสำหรับผู้ที่อยู่รอบๆข้างอีกด้วย นั่นก็คือโรคอัลไซเมอร์นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะในวันนี้ค่ะตุนจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาทำความรู้จักกับโรคนี้กัน รวมไปถึงพืชสมุนไพรหรือว่าแพทย์ทางเลือกนะคะ ว่าจะมีวิธีการในการรักษาหรือว่าเยียวยาฟื้นฟูอาการอัลไซเมอร์อย่างไรบ้าง เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้คุณผู้ชมตามตุนไปหาคำตอบด้านในกันค่ะ และตอนนี้นะคะตุลพาคุณผู้ชมนะคะมาพูดคุยนะคะกับนักจิตวิทยาคลินิกนะคะ คุณจิจิรานะคะ ที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของอัลไซเมอร์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถามคุณจิจิราสักนิดนึงค่ะ เกี่ยวกับเรื่องราวของอัลไซเมอร์จริงๆแล้วโรคอัลไซเมอร์นี่มันคือโรคอะไรและเกิดขึ้นได้อย่างไรคะ
คือต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าโรคอัลไซเมอร์ที่เรารู้จักกันดีเนี่ยมันจะอยู่ในกลุ่มของโรคภาวะสมองเสื่อมนะคะกลุ่มของโรคภาวะสมองเสื่อมเนี่ยก็จะมีหลายประเภทนะคะอย่างเช่นที่เรารู้จักกันดีก็คือในเรื่องของโรคอัลไซเมอร์นะคะโรคหลอดเลือดสมองโรคพาร์กินสันแล้วก็มีเรื่องอื่นๆอีกอย่างโรคอัลไซเมอร์เนี่ยลักษณะเด่นของอาการของโรคเนี่ยก็คือจะเกี่ยวกับความจำนะคะ
ค่ะ
จะมีอาการหลงลืมโดยเฉพาะระยะแรกๆเนี่ยจะเป็นการหลงลืมความจำที่เพิ่งผ่านมาเมื่อสักครู่ก็จะจำไม่ได้
อืม อ๋อซึ่งแสดงว่าเราจะมีการวัดเกณฑ์ที่จะเจอผู้ป่วยที่เป็นอัลไซเมอร์เนี่ยเราก็จะมีวิธีการในการวัดด้วยอย่างงี้เราจะทราบได้ไงว่าคนเนี้ยค่ะเป็นอัลไซเมอร์แล้ว
นะคะ คืออาการเริ่มแรกเนี่ยของคนที่ป่วยเป็นในเรื่องของโรคอัลไซเมอร์เนี่ยลักษณะเด่นก็คือความจำเขาจะลดลงนะคะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะเกิดกับผู้สูงอายุนะคะก็อายุประมาณตั้งแต่65ปีขึ้นไป
ค่ะ
นะคะ ก็ต้องดูอีกทีว่าความจำที่ลดลงเนี่ยมันเป็นในเรื่องของตามวัยหรือว่ามันมีเรื่องของพยาธิสภาพทางสมองเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งเราก็จะมีการตรวจประเมินนะคะ ก็จะมีการตรวจทางร่างกาย มีการซักประวัติ
ค่ะ
มีการทำแบบทดสอบนะคะ ในการคัดกรองในเบื้องต้นนะคะ แล้วก็ถ้าผลออกมายังไงเราก็จะมีวิธีการรักษาต่อไป
โรคอัลไซเมอร์เราสามารถที่จะแบ่งเป็นระยะในการ จะเข้าสู่ระยะของโรคต่างๆได้เราแบ่งออกมาเป็นกี่ระยะอย่างไรบ้างคะ
อาการที่เราสังเกตเห็นได้เริ่มแรกคือมีความจำลดลงนะคะจะจำสิ่งที่เพิ่งผ่านมาไม่ได้นะคะ
ค่ะ
มีการลืมของนะคะ
อ๋อ
ต่อมาเนี่ยผู้ป่วยก็จะมีอาการจำชื่อสิ่งของไม่ได้ การพูดหรือการใช้ภาษาเนี่ยขาดความคล่องแคล่ว
ค่ะ
นะคะ แล้วก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของพฤติกรรมอารมณ์ตามมาด้วยนะคะ
ค่ะ
ในระยะหลังๆเนี่ยผู้ป่วยเนี่ยอาจจะจำคนในครอบครัวไม่ได้นะคะ อาจจะหลงทางจำทางกลับบ้านไม่ได้
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการดูแลชีวิตประจำวันเนี่ยก็จะต้องพึ่งพาญาติมากขึ้นเพราะว่าไม่สามารถทำได้
แสดงว่าอาการของระยะป่วยของผู้ที่เป็นอัลไซเมอร์เนี่ยจะมีระยะที่สามารถจะป่วยเพิ่มขึ้นและหนักมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ
คือต้องบอกก่อนว่าในโรคนี้คือไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้นะคะ เพราะว่ามันจะเป็นลักษณะของอาการที่เสื่อมค่อยๆเสื่อมลดลง
ค่ะ คือมันจะค่อยๆเสื่อมไปเรื่อยๆแล้วก็มีระยะของมัน
ใช่ค่ะ ใช่
ดังนั้นถ้าเกิดว่าสตาร์ตเริ่มเป็นแล้วก็จะอาการก็จะเพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองอัลไซเมอร์นี่ถือว่าเป็น
ใช่ค่ะ
กรรมพันธุ์ไหมคะเราสามารถที่จะป้องกันก่อนที่จะเกิดได้หรือไม่คะ
คือ เรื่องของกรรมพันธุ์เนี่ยก็มีส่วนแต่ว่าส่วนใหญ่ๆแล้วที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้วก็พฤติกรรมในการดำเนินชีวิต
อ๋อ
ค่ะผู้ที่ไม่ดูแลตัวเองนะคะไม่ทานข้าวเช้าไม่ออกกำลังกาย
ค่ะ
สูบบุหรี่นะคะดื่มสุรานะคะ
ค่ะ
ผู้ที่มีการรับประทานอาหารที่ไม่ถูกต้องนะคะรับประทานอาหารไขมันสูงผู้ที่มีความดันโลหิตสูงก็จะมีความเสี่ยง
ค่ะ แล้วในส่วนของนักจิตวิทยาคลินิกเราเข้าไปเยียวยาหรือว่าเข้าไปให้ความช่วยเหลือสำหรับผู้ที่มีปัญหาหรือว่าป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์ยังไงบ้างคะ
คือต้องบอกเลยว่า ปัญหาในเรื่องของโรคสมองเสื่อมเนี่ยมันก็จะ มีประเด็นของผู้ป่วยแล้วก็ญาติในประเด็นของผู้ป่วยเนี่ยจะมีในเรื่องของการคัดกรอง
ค่ะ ค่ะ
นะคะเพื่อติดตามดู ความสามารถของเขาว่าไปถึงระยะไหนแล้วนะคะแล้วผู้ป่วยเนี่ยก็จะมีนอกจากอาการเรื่องของหลงลืมเนี่ยก็จะมีปัญหาในเรื่องพฤติกรรมและอารมณ์เกิดขึ้นด้วย
อ๋อ
ถ้าญาติพาผู้ป่วยไปหาหมอก็ควรจะบอกคุณหมอนะคะเพราะคุณหมออาจจะใช้ยาในการช่วยในอาการตรงที่ไม่พึงประสงค์เหล่านี้เกิดขึ้น
ค่ะ
นะคะแต่สำหรับตัวญาติเองแล้วเนี่ยก็คือก็จะต้องทนรับอารมณ์ของผู้ป่วยนะคะ
ของผู้ป่วย ค่ะ
ซึ่งเราก็จะต้องมีการพูดคุยนะคะให้พูดง่ายๆทำความเข้าใจกับคนไข้เพื่อไม่ให้สุขภาพจิตทั้งสองฝ่ายเสียไป
ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามีอาการป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์หรือคุณมีญาติที่ป่วยเป็นอัลไซเมอร์คุณจะมีวิธีการในการที่จะดูแลหรือว่าทำตัวยังไงได้บ้างคะ
ก็ผู้ป่วยอัลไซเมอร์เนี่ยระยะแรกที่บอกว่าจะมีเรื่องของการหลงลืมเข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหมคะแต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยคือเขาก็ยังพอรู้ตัวว่าเฮ้ยความจำฉันไม่ดีมันไม่เหมือนก่อนนะคะพอเกิดแบบนี้ปุ๊บคนไข้ก็จะมีเรื่องของอาการซึมเศร้าเข้ามานะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราอาจจะต้องให้กำลังใจเขาในการดูแลรักษาตัวเองนะคะแล้วก็อาจจะต้องมีการเพิ่มกิจกรรมนะคะซึ่งคนปกติหรือคนที่ป่วยเป็นโรคในระยะแรกๆเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้นะคะก็คือในเรื่องของการออกกำลังสมองนะคะการออกกำลังสมองก็คือ
ค่ะ
การทำกิจกรรมนะคะที่ทำให้สมองเนี่ยมันได้ใช้งานนะคะ
อืม ค่ะ
ยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นกิจกรรมที่มีการเรียนรู้ใหม่ๆเนี่ยก็จะดีมาก
อ๋อก็คือเหมือนเสริมทักษะให้สมองนั้นได้ทำงาน
นะคะ อา ใช่ค่ะ
จะได้
มีการชะลอการใช่ค่ะ
ชะลอตัวที่จะเป็นมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองอะนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็จริงๆแล้วถือได้ว่าโรคอัลไซเมอร์เนี่ยนะคะอาจจะรักษาไม่หายขาดนะคะแต่ว่าเราสามารถที่จะชะลออาการต่างๆไม่ให้เป็นมากกว่าเดิมได้ถ้าเกิดว่าเรารู้จักวิธีการในการดูแลตัวเองที่ดีแล้วก็รวมถึงมีญาติใกล้ชิดในการดูแลอย่างถูกต้องและให้กำลังใจซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะอย่างไรก็ตามนะคะวันนี้ขอบคุณคุณจิจิรามากนะคะที่มาให้ข้อมูลกับเราเกี่ยวกับโรคอัลไซเมอร์ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาพร้อมกับสมุนไพรตัวหนึ่งค่ะถือว่าเป็นสมุนไพรของไทยแล้วก็มีการวิจัยนะคะค่อนข้างที่จะแน่ชัดนะคะในประเทศไทยวิจัยมาเนิ่นนานแล้วพอสมควรเลยทีเดียวนะคะจนตอนนี้เนี่ยสามารถที่จะนำมาสกัดเป็นเม็ดแล้วก็รับประทานได้นะคะก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะในช่วงหน้าค่ะว่าสามารถที่จะช่วยดูแลอย่างไรได้บ้างค่ะช่วงนี้พักก่อนครู่เดียวค่ะ
คงช้าไปแล้วที่จะถามว่า มีกี่วิธีที่จะช่วยลดโลกร้อน แต่ควรถามว่าคุณได้เริ่มทำอะไรบ้างแล้วหรือยัง
คนดีทำดีไม่ต้องคิด ความซื่อสัตย์เป็นคุณสมบัติพื้นฐานของคนดี
และตอนนี้นะคะตุนพาคุณผู้ชมนะคะมาอยู่กับดรเภสัชกรหญิงนะคะปิยพรพยัคฆ์พรหมนะคะผู้เชี่ยวชาญนะคะที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะเกี่ยวกับสมุนไพรพรหมิค่ะสวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะเราได้ทราบเรื่องราวเกี่ยวกับอัลไซเมอร์กันไปแล้วนะคะทีนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับสมุนไพรที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะที่เขาบอกว่าสามารถที่จะเข้ามาช่วยฟื้นฟูอาการอัลไซเมอร์ได้ สมุนไพรตัวนี้เนี่ยชื่อว่าพรหมิ
พรหมิค่ะ
คืออะไรคะ
เป็นพืชล้มลุกชนิดหนึ่งอะนะคะ ก็คือมีการใช้มานานแล้วในตำราอายุรเวทของประเทศอินเดียนะคะ พรหมิเนี่ยสามารถบำรุงสมองบำรุงความจำป้องกันการเสื่อมของสมองได้ โดยการป้องกันการที่เซลล์ประสาทอะค่ะ
ค่ะ
จะตายไป
คือเราจะเห็นว่าพรหมิเนี่ยเหมือนเป็นพืชล้มลุกเหรอคะ
ค่ะ เป็นพืชล้มลุกค่ะ ปลูกได้ง่ายก็คือใช้แค่เด็ดตรงส่วนเหนือดินเนี่ยค่ะ
ปลูกได้ง่าย ค่ะ
ไปปักก็สามารถที่จะมีรากแล้วก็เจริญเติบโตได้ จากการวิจัยของเราเนี่ยก็พบว่าส่วนเหนือดินเนี่ยเราสามารถใช้ได้ทั้งหมดเลย
ค่ะ ก็คือบนนี้ทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็อายุก็คือ
ไม่ว่าจะเป็นต้นเล็กต้นใหญ่ก็ได้เหรอคะ
ใช่ค่ะ ก็คืออายุสักประมาณ 2-3 เดือนขึ้นไป สามารถที่จะเก็บส่วนเหนือดินเนี่ยมาทำการสกัดต่อไปได้
อ๋อแล้วอย่างนี้นี่คือเขามีอายุประมาณเท่าไหร่คะถ้าอย่างนี้
ก็ ถ้าแบบนี้ก็คือถ้าสมมุติว่าเราไม่เด็ดออกอะค่ะเขาก็จะขยะเหมือนโตไปเรื่อยๆใช่ค่ะ
ขยายไปโตไปเรื่อยๆ ค่ะแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าหลายคนบอกว่าเอถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวปลูกที่บ้านแล้วทานสดทานเองแบบนี้ได้เหมือนกันไหมคะ
ทานสดได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าทานสดเนี่ยจำนวนที่รับประทานจะเยอะกว่า อย่างเช่นถ้าสมมุติว่าทานสดเนี่ยน้ำหนัก
ค่ะ
30 กรัมอะนะคะ ก็จะเทียบเท่ากับยาเม็ด
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารพรหมิชนิดเม็ดของเราเนี่ย1เม็ดค่ะยาเม็ดกลมสีเขียว
อ๋อเป็นยาเม็ด อ๋อเหรอคะเป็นเม็ดกลมสีเขียว
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ ออกมาเป็นแบบทานเหมือนยาสามัญประจำบ้านแบบนี้คล้ายๆอย่างนั้น
เป็นผลิตที่เราขึ้นทะเบียนไว้เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
เป็นเสริมอาหาร
ก็คือทานเพิ่มมากกว่าอาหารปกติ
ค่ะ
แต่ว่าเราไม่มีสรรพคุณในการป้องกันและรักษา
ค่ะ ป้องกันและรักษ
ก็คือถ้าใครรับประทานแล้วก็คือ1เม็ดวันละครั้งนะคะจะก่อนหรือหลังอาหารก็ได้
ค่ะ แล้วใครหรือว่าผู้ที่มีอายุประมาณเท่าไหร่คะถือว่าจะต้องเข้าเกณฑ์ที่ควรที่จะ รับประทานเสริมอาหารแบบนี้ไว้
รับประทานนะคะถ้าในข้อมูลการศึกษาเราเนี่ยก็คือทำการทดลองในอาสาสมัครสุขภาพดีนะคะ
ค่ะ
ที่ตั้งแต่อายุ 55 ถึง 60 ปีขึ้นไป
ค่ะ
ก็พบว่าทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นการทรงตัวอีกทั้งมีสมาธิในการจดจ่อต่อสิ่งเร้าสิ่งกระตุ้นได้ดีขึ้นนะคะ
ดังนั้นเนี่ยก็คือผู้ที่สูงอายุหน่อยก็สามารถที่จะเริ่มรับประทานเพื่อทำการฟื้นฟู
ค่ะ ค่ะแต่ถ้าสมมุติว่า
สมอง แล้วถ้าเป็นเด็กอะคะที่กำลังเติบโต
อายุที่เด็กนี่ใช้ไม่ได้คือถ้าน้อยกว่า
ค่ะ
14 ปีเราจะไม่แนะนำให้ใช้เนื่องจากว่าเด็กเนี่ยยังมีการกำจัด
ค่ะ พัฒนา
อย่างอื่นกำจัดยาหรือกำจัดพวกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยไม่ได้เท่ากับผู้ใหญ่
ค่ะ แสดงว่าพรหมีนี่ก็คือเข้าไปช่วยฟื้นฟู
ค่ะ
ระบบการทำงานของสมองที่กำลังจะเสื่อม
ใช่ค่ะ
เหมือนกันเอาไว้ก่อนที่มันจะเสื่อมไปมากกว่านี้
เหมือนกันไว้ก่อนอย่างถ้าสมองเสื่อมเปรียบได้เหมือนกับต้นไม้ที่แห้งเหี่ยวเฉาไปแล้วเนี่ยนะคะ
แห้งเหี่ยว ค่ะ ค่ะ
การที่รับประทานพรหมิก็เหมือนกับการรดน้ำทุกวันคือเหมือนการรดน้ำไม่ให้มันเกิดการเหี่ยวหรืออะไรไปอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าต้นไม้ที่เหี่ยวไปแล้วถึงแม้เรารดน้ำมันก็ไม่ได้ที่จะกลับคืนฟื้นฟูมาได้เร็วขนาดนั้นอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ สำหรับในส่วนของพรหมีเนี่ยเราเริ่มวิจัยมาตั้งแต่ปี 48 แล้วเสร็จสมบูรณ์แล้วก็ประชาสัมพันธ์ออกมาให้สื่อหรือว่าประชาชนรับทราบเนี่ยนานแค่ไหนแล้วคะ
ค่ะ เมื่อเปิดตัวครั้งแรกในงานมหกรรมสมุนไพรปี 2557 ก็มีการตอบรับที่ดีจากประชาชนนะคะบางคนทานไปแล้วรู้สึกดีขึ้นก็โทรมาทาง
ค่ะ
call center ขององค์การอย่างเงี้ยค่ะหรือไม่งั้นก็บางครั้งไปเปิดบูธอย่างเงี้ยค่ะก็มีประชาชนเข้ามาว่าลองรับประทานแล้วนะเสริมอาหารตัวนี้ทานแล้วแบบ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
สดชื่นขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าขนาดในการรับประทานก็คือถ้าเป็นแคปซูลก็คือ 1 เม็ดวันละครั้ง
1 เม็ดวันละครั้ง ค่ะ
หรือถ้าบางคนบอกว่าอยากแบบทานสดทำเป็นผักก็
ก็คือ30กรัมน้ำหนัก30 กรัม
ตก ถ้าเราไปลวกมันจะสูญเสียคุณค่าหรือคุณประโยชน์ไปไหมคะความร้อนจะทำให้คุณประโยชน์สูญหายไปไหมคะ
ไม่ อ๋อไม่ได้ทำให้สูญเสียไปขนาดนั้นค่ะก็คือสามารถรับประทานดิบก็ได้หรือว่าต้มหรือว่าลวกก็ได้
แต่ว่า ค่ะ แล้วรสชาติเขาจะเป็นยังไงคะ
รสชาติมันจะค่อนข้างขมนิดนึงแต่ว่าบางคนที่แบบชอบรับประทานผักอยู่แล้วก็จะแบบว่าสามารถทานกับสลัดได้หรือไม่งั้นบางท่านเนี่ยปลูกพรมมิแล้วงามมากๆอย่างเงี้ยค่ะบางท่านก็
ค่ะค่ะ ทานได้
ตากแห้งแล้วก็ทำในรูปแบบของชารับประทานก็มีค่ะ
อ๋อแต่อย่างนั้นก็ไม่ได้สูญเสียคุณค่า
ใช่ค่ะ
ไปก็สามารถที่จะรับประทานได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกก็ออกมาในรูปแบบของแคปซูลก็
ของยาเม็ดค่ะ
ง่าย ยาเม็ด
ค่ะ
ในรูปแบบของยาเม็ดนะคะก็จะง่ายแล้วก็สะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นในการรับประทานเราต้องมีช่วงเบรกหรือว่าหยุดพัก
ค่ะ
ในการงดรับประทานไหมคะ
ก็คือเนื่องจากผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยแล้วแต่ผู้บริโภคอะนะคะแต่ถ้าจากข้อมูลแล้วก็คือ เราให้ ในทดสอบในอาสาสมัครสุขภาพดีนะคะ
ค่ะ
รับประทาน 3 เดือน แล้วเราให้ทาน 2 เดือน แล้วก็หยุด 1 เดือน ก็ยังพบว่ายังมีผลที่ดีอยู่ค่ะ แต่ว่าบางคนอาจจะทาน 1 ขวดแล้วเนื่องจากใน 1 ขวดเราอะค่ะจะมี 60 เม็ดซึ่งทานได้
ค่ะ
2 เดือนนะคะ อาจจะทานต่อไปอีกขวดนึงแล้วค่อยหยุดก็ได้
ค่ะ
หรือบางท่านอาจจะทาน 1 ขวดแล้วก็หยุดไปแล้วค่อยมารับประทานใหม่ก็ได้
แล้วถ้าบางท่านบอกว่าเริ่มมีอาการบ้างแล้วยังสามารถที่จะรับประทานได้อยู่ไหมคะ
รับประทานในบางส่วนก็อาจจะไม่ได้ช่วยให้ส่วนที่เสื่อมไปแล้วกลับคืนมา แต่อาจจะสามารถที่จะชะลอไม่ให้เกิดกระบวนการส่วนใหม่ที่จะเกิดขึ้นมากกว่าค่ะ
ส่วนใหม่ ที่จะเสื่อมไป เหมือนเสริมเพื่อไม่ให้ส่วนใหม่เนี่ยมันทรุดลงไปมากกว่าเดิมนะคะอย่างว่านะคะคุณผู้ชมคะอาการอัลไซเมอร์เนี่ยแล้วส่วนใหญ่ก็มักจะเกิดจากคุณผู้ชายก็เยอะนะคะอายุเยอะก็มีอาการต่างๆเหล่านี้ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานวิจัยที่น่าสนใจเลยนะคะของเมืองไทยของเรานะคะสุดท้ายค่ะให้คุณหมอฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่มีอาการป่วยของอัลไซเมอร์สักนิดหนึ่งแล้วกันค่ะ
ใช่ ใช่ ค่ะก็ในการป่วยเป็นอัลไซเมอร์นะคะก็จะ เรียกได้ว่าเป็นปัญหาในปัจจุบันอย่างมากนะคะเนื่องจากประชากรผู้สูงอายุเนี่ยจะมีเพิ่มมากขึ้นและการที่มีผู้ป่วยอัลไซเมอร์อยู่ ในครอบครัวเรา1คนเนี่ยไม่ใช่กระทบแค่คนผู้ป่วยนะคะก็คือรอบข้างทั้งครอบครัวนะคะดังนั้นก็คือเราก็ควรจะหันมาดูแลกันหันมาดูแลผู้สูงอายุนะคะแล้วก็ในส่วนที่เราสามารถที่จะชะลอป้องกันแล้วก็ รับประทานไว้ด้วยนะคะอีกทั้งพรหมิเนี่ยเป็นสมุนไพรที่ได้รับการวิจัยในประเทศไทยนะคะโดยนักวิจัยไทยแล้วก็มีการสนับสนุนทุนวิจัยจากในประเทศไทยซึ่งถ้าเทียบแล้วกับ ผลิตภัณฑ์สมุนไพรตัวอื่นที่ใช้ในการป้องกันหรือว่า บำรุงเกี่ยวกับชะลออัลไซเมอร์เนี่ยตัวนี้ก็เป็นพืชที่สามารถปลูกได้ในประเทศไทยนะคะก็ขอเป็นผลิตภัณฑ์ทางเลือกหนึ่งสำหรับผู้ที่รักสุขภาพในการชะลอหรือป้องกันไว้ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าถือว่าเป็นพืชสมุนไพรของไทยปลูกก็ปลูกได้ง่ายๆค่ะรับประทานกันได้ในประเทศไทยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างและก็อีกหนึ่งวิธีการที่ดีนะคะที่จะทำให้คุณลืมป่วยได้ค่ะอย่างไรก็ตามนะคะช่วงนี้ขอขอบคุณนะคะอาจารย์หมอมากๆเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยกันขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะกลับมาในช่วงหน้าเรายังมีอีกหนึ่งวิธีที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมนะคะกับเรื่องราวของอัลไซเมอร์พักก่อนครู่เดียวค่ะ
เกิดมาพึ่งกัน ผิวพรรณใช่แบ่งศักดิ์ศรีวันนี้เราอยู่คิดดูให้ดี ถึงจะจนจะมีอย่าไปสร้างเวรกรรมคืนทำชั่วไปอาจต้องใช้กรรมเวร
ความดีไม่มีขาย ถ้าอยากได้ต้องช่วยกันทำ สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน สนับสนุนคนไทยทำดี มีจริยธรรม
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมคะก็ได้ทราบถึงเรื่องราวของอัลไซเมอร์รวมไปถึงสมุนไพรทางเลือกนะคะ อย่างพรหมิกันไปแล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะ เพราะว่ารายการลืมป่วยของเราค่ะ ยังมีอีกหนึ่งวิธีที่จะช่วยบรรเทาอาการอัลไซเมอร์ได้ แต่ว่าจะเป็นวิธีอะไรไปติดตามกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาสาธิตวิธีการนวดเพื่อการบำบัดอาการอัลไซเมอร์หรืออาการเกี่ยวกับความจำกันนะคะโรคอัลไซเมอร์ส่วนใหญ่แล้วเกิดมาจากการที่เราดื่มน้ำน้อยเกินไปน้ำในเลือดน้อยทำให้หลอดเลือดขาดความยืดหยุ่นแนวทางการบำบัดของดีอโรคยานะคะจะเป็นการนวดกระตุ้น3จุดหลักด้วยกันคือ 1. เส้นลมปราณไตและเส้นลมปราณกระเพาะปัสสาวะเพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการกักเก็บน้ำให้ร่างกายและขับน้ำเสียออกจากร่างกายได้ดียิ่งขึ้น 2. เส้นลมปราณถุงน้ำดีเพื่อกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตที่มีประสิทธิภาพและ 3. เส้นลมปราณหัวใจและเยื่อหุ้มหัวใจเพื่อการสูบฉีดโลหิตไปเลี้ยงร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะดังที่เจ้าหน้าที่ของเรากำลังจะสาธิตให้ดูต่อไปนี้ค่ะ เจ้าหน้าที่ของเรากำลังจะเริ่มจากเส้นลมปราณไตนะคะ ซึ่งเส้นลมปราณไตนะคะจะมีจุดเริ่มต้นนะคะอยู่ที่บริเวณด้านข้างด้านในของฝ่าเท้านะคะ ไล่ขึ้นไปตามแนวข้างของน่องนะคะ เลื่อนขึ้นไปที่ก้นกบนะคะ หลังจากนวดกระตุ้นบริเวณเส้นลมปราณไตเสร็จแล้วนะคะเราก็จะนวดกระตุ้นบริเวณเส้นลมปราณกระเพาะปัสสาวะ ซึ่งเส้นลมปราณทั้งสองเส้นนี้จะทำงานควบคู่กันนะคะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการกักเก็บน้ำให้แก่ร่างกายและช่วยขับของเสียออกทางปัสสาวะให้การขับของเสียทางปัสสาวะเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับเส้นลมปราณกระเพาะปัสสาวะนะคะจะมีความยาวตั้งแต่ปลายเท้าของเราขึ้นไปถึงศีรษะของเรานะคะโดยจะพาดผ่านบริเวณ ก้นกบนะคะบริเวณบั้นเอว สะบักจนไปถึงศีรษะนะคะการนวดกระตุ้นตามเส้นลมปราณกระเพาะปัสสาวะจึงเป็นการช่วยให้เราสามารถที่จะลดอาการ ปวดเข่าปวดเอวปวดหลังรวมถึงปวดต้นคอและศีรษะได้ด้วยค่ะและสิ่งที่ควรทำควบคู่กันคือการดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอในแต่ละวันนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราจะเริ่มนวดตามแนวเส้นลมปราณถุงน้ำดีค่ะเพื่อกระตุ้นระบบไหลเวียนโลหิตในร่างกายให้ดียิ่งขึ้นค่ะโดยผู้ได้รับการนวดจะต้องนอนในท่านอนหงายค่ะ สำหรับเส้นลมปราณถุงน้ำดีนะคะ จะมีจุดเริ่มต้นจากบริเวณ ฝ่าเท้าของเรานะคะไล่ขึ้นมาตามแนวหน้าแข้งด้านนอกค่ะ ผ่านจุดสลักเพชร ซึ่งเป็นจุดด้านข้างของลำตัวนะคะด้านข้างก้นกบเรื่อยขึ้นมาจนถึงบริเวณศีรษะด้านข้างขมับเช่นกัน ดังนั้นนะคะถ้าเส้นลมปราณถุงน้ำดีเกิดการติดขัด เราจึงสามารถเกิดอาการได้ทั้งการปวดเข่าด้านข้างปวดสลักเพชรปวดบริเวณไหล่ และปวดศีรษะการนวดกระตุ้นบริเวณเส้นลมปราณถุงน้ำดีจึงเป็นการช่วยให้เราลดอาการปวด ในบริเวณดังกล่าวได้ดีค่ะหลังจากนั้นนะคะเราจะนวดกระตุ้นบริเวณเส้นลมปราณหัวใจและเยื่อหุ้มหัวใจเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการสูบฉีดโลหิตให้ดียิ่งขึ้นค่ะขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังนวดกระตุ้นบริเวณเส้นเยื่อหุ้มหัวใจค่ะ การบำรุงเยื่อหุ้มหัวใจของเราให้แข็งแรงอยู่เสมอนะคะ เราควรงดกิจกรรมที่ต้องใช้พลังงานสูงในเวลากลางคืนค่ะเพื่อลดความร้อนให้เยื่อหุ้มหัวใจและหัวใจเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของหัวใจของเราให้ดียิ่งขึ้นค่ะเส้นต่อไปจะเป็นเส้นลมปราณหัวใจค่ะ การนวดตามแนวเส้นลมปราณหัวใจนะคะนอกจากจะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการสูบฉีดโลหิตยังเป็นการช่วยให้เราเกิดความผ่อนคลายช่วยให้เราหลับสนิทได้ดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ สำหรับการลดปัจจัยเสี่ยงในการเกิดโรคอัลไซเมอร์หรือโรคเกี่ยวกับความจำนะคะนอกจากการนวดเพื่อช่วยกระตุ้นตามที่เราได้แสดงให้เห็นกันไปแล้วนะคะเราควรดูแลสุขภาพของเราให้แข็งแรงด้วยตัวเองทุกวันด้วยการดื่มน้ำเปล่าเพื่อเพิ่มน้ำให้เลือดและร่างกายอย่างเพียงพอพักผ่อนให้เพียงพอลดภาวะความเครียด และออกกำลังกายสม่ำเสมอเพื่อเราจะได้ห่างไกลโรคและลืมป่วยกันค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะและสำหรับตอนนี้นะคะ หมดเวลาของรายการลืมป่วยแล้วนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะ คุณผู้ชมก็ยังสามารถติดตามเรื่องราวดีๆ แบบนี้ได้นะคะ เชื่อว่าเรื่องราวของอัลไซเมอร์นะคะ คุณผู้ชมก็น่าจะได้รับสาระความรู้ แล้วก็ได้ลองนำไปปรับใช้นะคะ กับคนรอบตัว หรือว่ากับตัวคุณเองได้ค่ะ แต่สำหรับตอนนี้เวลาหมดลงแล้วคุณผู้ชมอย่าลืมนะคะ ว่าสามารถติดตามเราได้หลากหลายช่องทางด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภา และอีก 2 ช่องทางทางเว็บไซต์ www.tvparliament.net หรือว่าสามารถเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่านทางสมาร์ทโฟนของคุณ ใช้ได้ทั้งระบบ Android และ iOS นะคะ search ไปเลยค่ะที่ TP Channel เพียงเท่านี้ก็สามารถติดตามรายการดีๆได้แล้วล่ะค่ะ แต่สำหรับวันนี้นะคะ เวลาของรายการหมดลงแล้วค่ะ ดิฉันและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เพียงคุณศึกษา จากภูมิปัญญามากมาย คุณเองก็ทำได้ ดูแลรักษาโรคภัย จะหายคลายลืมป่วย จะหายคลายลืมป่วย